มังละโท
ครับนายท่าน
ทหารที่เจ้าดูแลรับผิดชอบ ท่านพร้อมหรือไม่เล่า
โดยยามนี้พร้อมแล้ว รอแต่นายท่านสั่งเท่านั้นแหละพี่ค่ะ
แล้วลูกเรามึงลาย พร้อมหรือไม่เล่าลูก
ลูกก็พร้อมแล้วเสด็จพ่อ
ถ้างั้นรวบรวมพลเร่งเดินสู่อโยธยาเลยลูก
แล้วรวมพลคนกลาง
เต็มที่
คนกล้านำหน้าทัพ
เมืองลาย
ออกไปปราบพวกศัตรู อาเอยหมู่ไทย
อย่าได้อ่อนแอ ท่านทำประหนึ่งว่าคนไทยเป็นญาติกับท่านนั่นแหละทำหน้าตาไม่สดใส เหมือนกลัวคนไทยจะตายหรือไง
ต่างคนต่างทำหน้าที่ อย่าก้าวไกลกัน
ลาโทก็มีฝีมือ ใครก็รู้ล่ำลือ ฝีมือลาโทงวันนี้ข้าจะบุกลุ่มน้ำเจ้าพระยาแล้วเป็นวังยมน่านให้แรงไปเลย